ว่าซั่น เมตตาไป เห็นญาติเห็นโยมเอาใจใส่ในเรื่องงานพระศาสนา หลวงตาเลยมานึกไปนึกมา โอ้จะแม่น พ่อออกแม่ออกเอาใจใส่อีหลี งานปฏิบัติธรรม จังสินะ ก็เลยนำมาเว้าปันฟังว่าเพิ่นเฮ็ดดีอีหลีได้ อยู่นาเราอยู่อันหันประมาณ10 ไร่นี่ละว่า ส่วนนาทั้งเบิดก็ประมาณ50-60 ไร่ แต่หม่องเป็นป่าเป็นหยังเราเฮ็ดสาเฮ็ดหยังเฮ็ดอิหยังต่างๆเป็นตาอยู่อีหลี มีพระพุทธรูปต่างๆเราเฮ็ดคือวัดคือว่าอีหลีจังสินะ โอ้เห็นแล้วกะ สาธุอนุโมทนานำเพิ่น จังสินะ เด้อผู้ใดสิเฮ็ดก็เฮ็ดได้ได <laughs> เด้อ อันนี้หั่น เนาะ คันสิเอิ้นหลวงพ่อคือบ่ทันได้เฒ่าปานใด เอิ้นอาจารย์พระครูสิริสมาจารคุณ รองเจ้าคณะอำเภอเมืองอำนาจเจริญของเรา ซึ่งมีหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูมงคลวรวัฒน์ เป็นเจ้าคณะอำเภอ เห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเฮ็ดงานพระศาสนาตัวนี้โอ้ยหลวงตาเลยอิ่มใจนำ อันนี้เป็นงานหลักจริงๆงานหลักงานพระศาสนา บ่แม่นงานของผู้ใดผู้หนึ่งนะ คันว่าจังหวัดอำนาจเจริญกับพระเดชพระคุณพระราชพระเดชพระคุณ พระราชปรีชาญาณมุนี เจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประมุขประธาน แต่เจ้าคณะอำเภอทุกอำเภอรองอำเภอทุกอำเภอ เจ้าคณะตำบล ทุกตำบลเจ้าอาวาสทุกวัด งานปฏิบัติธรรมนี่บ่แม่นงาน ผู้ใดผู้หนึ่งย้ำอีก เป็นงานพระศาสนาอีหลี หลวงตาไปอยู่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชปริยัตยากร7 พรรษา ไปปฏิบัตินำพระเดชพระคุณเพิ่นหน้าแล้งก็ไปต่างหากอีกว่าง่ายๆว่าที่ไปจำพรรษาอีหลี7 พรรษา แต่ที่ไปศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมนำเพิ่น ก็บ่แม่นน้อยตั้งแต่ปี25หรือ24หรือ25พุ่นน่ะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีก งานนี้ศิษยานุศิษย์ทุกฝ่าย อย่าคิดว่าเป็นงานของหลวงพ่อ ให้คิดว่างานนี้เป็นงาน พระศาสนา ฝากทุกรูปทุกนามทุกท่านทุกคนเอาไว้ ช่วยการช่วยงานนี้ ด้วยจิตด้วยใจเอาใจใส่ในงานนี้ เพิ่นย้ำแล้วย้ำอีกจังสินะ เพราะว่างานอื่นมันก็ดีอยู่งานพระศาสนาเนี่ย มันต้องมีหลายอย่าง คือการคณะสงฆ์นี่แหละเพิ่น บริหารกันอยู่ทุกเมื่อ หนึ่งการปกครอง งานการปกครอง สอง งานการศึกษา ศึกษา หลักก็คือพระธรรมวินัย นักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอก เปรียญธรรมตามลำดับถึงประโยค 9นอกนั้นศึกษาพระไตรปิฎกศึกษาพระอภิธรรม อันนี้งานศึกษา และงานการศึกษาสงเคราะห์ก็เรียน ฝ่ายโลก งานคณะสงฆ์ งานประการที่สามก็คืองานการเผยแผ่ อันนี้งานการเผยแผ่เป็นงานพระศาสนา อันที่ เฮาร่วมบุญร่วมกุศลกันอยู่ตลอดเนี่ย นี่เจ้าน้อยวันที่1มีนาเนาะวันที่10กับผู้ทางบันเสียว พระครูสุตตธรรมรังสีจังที่ไหนพี่น้องบันเสียวเป็นหลัก และญาติพี่น้องครูบาอาจารย์กลับไปร่วมการร่วมงานกัน มันเป็นงานพระศาสนา นี่งานเผยแผ่ แล้วก็สุดท้ายงานการสาธารณูปการ การก่อสร้าง ถาวรวัตถุ เรียกว่า บูรณะปฏิสังขรณ์ ถาวรวัตถุให้พอเหมาะพอควร และการสาธารณสงเคราะห์ อันนี้การคณะสงฆ์ นี่เพราะฉะนั้นงานการเผยแผ่นี่จึงเป็นงานที่สำคัญ อีกงานหนึ่ง คันเฮาจะนึกไปถึงสมเด็จพ่อ องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระศาสนาของเรา เจริญขึ้นคนเข้าใจในธรรม เพราะงานเผยแผ่ เมื่อสมเด็จพ่อตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว พิจารณาดู เราพ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงแล้ว สมควรที่จะเผยแผ่หลักธรรมอันนี้ ให้เข้าถึงจิตใจของชาวโลก ผู้มีบุญมีอยู่ ผู้สร้างบุญบารมีธรรมไว้นั้นมีอยู่ เราควรจะเผยแผ่ หลักธรรมอันนี้ให้เข้าถึงจิตใจ ผู้มีบุญมีกุศลที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ก็มีโอกาสพ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงได้ สมเด็จพ่อก็เลยแสดงธรรม คือกันกับอาราธนาบางอย่างนี่นะ เนาะ พระมาจโลกากระแปพร้อมจังสินะ นี่เพราะฉะนั้นมื้อนี้หลวงตาก็เลยสิบ่เว้าอีหยังอื่นหลายเด้อ ที่เว้าบางสิ่งบางประการ เพราะว่างานนี่มันเป็นงานบุญประเพณี งานบุญเข้ากรรม เพื่อว่าบุญเข้ากรรม จังสินะ ครูบาอาจารย์ก็เมตตามาร่วมปฏิบัติธรรมกัน คันเว้าถึงประโยชน์ มากมายอีหลี งานบุญเข้ากรรมเนี่ย โบราณเพิ่นมีวิสัยทัศน์ส่องสอดจงปง ว่าการพระศาสนาพุทธศาสนาของเรานั้น การเผยแผ่พระศาสนาจะไปเป็นไปในลักษณะใด โบราณเพิ่นเป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์อีหลี ส่องสอดจงปรุง ในอนาคตการข้างหน้านั้น ต้องอาศัยบุญเข้ากรรม อาศัยบุญเข้ากรรมบุญประเพณี เพราะฉะนั้นอีสานของเฮา เพิ่นวางหลักไว้คือพวกเฮาทั้งหลายได้ศึกษามา อันนี้บุญเดือนอ้าย ให้โอกาสแก่พระเจ้าพระสงฆ์ พระเจ้าพระสงฆ์ก็แห้งหน่อยลงหน่อยลง เนาะมื้อนี้เขาเจ้าก็มาขอมื้อวานก็มาขอ ขออยู่วัดเก่านะ ขอเมื่ออยู่บ้านว่า เป็นต้นจังซี่นะ หน่อยลง หน่อยลง บัดนี้เมื่อพระหน่อย ญาติโยมปรารถนาอยากได้บุญบัดนี้ พระเจ้าพระสงฆ์เกือบบ่มีเวลาสิทำวัดสวดมนต์บางเถื่อ งานตาย เบิ่งนะ งานเป็น ตายแล้วพยังแจกข้าว เฮ็ดเฮือนแล้วพอยากเฮ็ดบุญ รถแม่นปุ๊ด หลังเทื่อนิมนต์3วัด4วัดจังพ่อเก่ารูป เห็นบ่ พระเจ้าประสงค์ก็เลยไม่มีโอกาส ที่เดินจงกรมนั่งภาวนาก็บ่ค่อยมี โบราณเพิ่นลงฮู้จักดีอีหลี ก็เลยเอาบุญเข้ากรรมนี่มาเป็นหลัก เพิ่นเอิ้นว่า บุญเดือนอ้ายนะ เพราะฉะนั้นเวลา สถานที่ใดยัง บ้านโนนโพของเฮา วัดโนนโพเนาะ แม่นตัว อันนี้ออกมาอยู่ผีปราสาทแม่นบ่ ผีป่าสา แม่นตัว
บ่แม่น โนนยาง วัดโนนยาง วัดเก่า
ฮะ
วัดเก่าโนนยาง
ว่าได้เกาะ
วัดเก่าโนนยาง
บ่แม่นถามจ้ะอันนี้ปราสาทอยู่บ่
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
วัดเก่าโนนยาง
โอ้วัดเก่าโนนย่าง บ่มีปราสาทบ่อ้อมๆเนี่ย เอา เนาะ
มือเป็นศูนย์วิจัย
ไกลกันอยู่บ่ แน่มันก็ใกล้ๆกันนั่นตัว จังว่าอยากเว้าเรื่องหมู่นี้จักหน่อย เมื่อมีบุญเข้ากรรม โยมก็บ่กวนพระดีหม่องนี่ เพิ่นกำลังเข้ากรรมอยู่เพิ่นว่า <laughs> ครูบาอาจารย์ก็เลยมีโอกาสเดินจงกรมนั่งภาวนาแม่ บุญทุกบุญนั่นแหละในฮีต12เฮาหัน ดีเบิดสู่บุญ แต่ว่า ลังเทื่อกับเศร้าอย่างเดียวก็แล้ว เพ่นเทื่อเดียวก็แล้ว ว่าอย่างหลายก็สวดมนต์3คืน มื้อที่4ก็หงายพระเข่าเอ้ยเลี้ยงพระ เท่าหันหนึ่ง พระก็บ่หลาย8รูป9รูปเท่าหันหนึ่ง จังซี่นะบุญหยังก็สร้างบ่คือบุญเข้ากรรม บุญเข้ากรรมนี่หั่น อย่างน้อยก็9คืน แม่นบ่ แม่นตัว เห็นบ่9คืนพุ่นน่ะ10มื้อพุ่น คันเข้ากรรมแล้วบ่ได้เมื่อไหนพระก็ดี เห็นบ่ ครูบาอาจารย์เลยมีโอกาสเดินจงกรมนั่งภาวนา และก็ได้ศึกษาปฏิบัติ ญาติโยมผู้ปรารถนา บุญพิเศษก็มีโอกาสได้มาเดินจงกรมนั่งภาวนา ผู้มีเวลาบ่หลายบัดนี้ตอนเช้าก็มา ถวายภัตตาหารและก็ได้ฟังเทศน์ฟังธรรม ให้ทานแล้วยังบ่พอรักษาศีลพร้อม และยังมีโอกาสฟังเทศน์ฟังธรรมจัดเข้าในภาคภาวนาทั้งหมด ชื่อว่าทำบุญครบวงจรจริงๆวงจรของบุญคู่กันกับวงจรชีวิต ชีวิตต้องมีวงจรของบุญถ้างั้นไม่คู่ควรกัน และไม่สมบูรณ์บริบูรณ์จังสินะ งานบุญเข้ากรรมนะ บัดนี้ญาติโยมบางคนมาเศร้าเลยมาแลงอีก มันยากกลางเว้นนั่น ยามมื้อแลงก็มาโอกาสมาทำวัดสวดมนต์กับครูบาอาจารย์ แล้วก็ฟังเทศน์ฟังธรรม บุญพิลึกอีหลีคันว่าบุญนะ บุญเข้ากรรมเนี่ย คู่ควรแก่โลกมนุษย์โดยแท้ เพราะหยังติ ภพภูมิอื่นนั่น คันสิเว้าเป็นฟังอีกจักหน่อยเนาะเพื่อทบทวนความจำ เราทุกท่านทุกคนเป็นนักท่องเที่ยว เห็นบ่นักท่องเที่ยว ความจำเป็นของนักท่องเที่ยวสิ่งจำเป็นของนักท่องเที่ยวก็คือพาสปอร์ต เห็นบ่ พาสปอร์ตมาเฮ็ดอยู่หม่องใด สัตว์โลกทั้งหมดนี่แหละจะเป็นกามโลกรูปโลกอรูปโลก พรหมโลกรูปพรหม16ชั้นอรูปพรหมอีก4ชั้นบ่แม่นหม่องเฮ็ดพาสปอร์ต สวรรค์6ชั้นก็ไม่ใช่สถานที่ทำพาสปอร์ต นรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ใช่สถานที่ทำพาสปอร์ต เห็นบ่ อันนี้วัฏสงสารเด้ นักธรรมชั้นเอก สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงรจนาเอาไว้ นักธรรมชั้นเอกขึ้นต้นในวัฏฏะสงสาร เพิ่นแยกเป็นส่วนเป็นส่วน พวกเขาจึงเลิกเรียกว่าเป็นนักท่องเที่ยว บางภพบางชาติอาจจะเข้าถึง รูปประพรหม16ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่งตามพาสปอร์ตที่มีอยู่ เห็นปะ ไปท่องเที่ยวรูปประพรหมได้แต่ต้องทำพาสปอร์ตให้คู่ควรกัน ให้ถูกต้องเหมือนเราจะไปอเมริกา ต้องไปทำวีซ่าเมื่อมีพาสปอร์ต เราจะไปประเทศใดก็ต้องไปเฮ็ดประเทศนั้น จังสินะเพราะนั้นใครจะไปท่องเที่ยวรูปประพรม ต้องมีพาสปอร์ต และก็เขาออกวีซ่าให้ตามพาสปอร์ตนั้น ไปท่องเที่ยวในอรูปพรหมอีก4ชั้น ก็ต้องมีพาสปอร์ต เมื่อมีพาสปอร์ตแล้วเขาก็ออกวีซ่าให้ แล้วก็ไปเที่ยวอรูปพรหม4ชั้นตามกำลังของพาสปอร์ตคือบุญนั้น เห็นปะ ถ้าผู้ใดใครก็ตามจะไปท่องเที่ยวเทวโลกคือสวรรค์6ชั้น ก็ต้องอาศัยพาสปอร์ต คือบุญนั้น แล้วเขาก็ออกวีซ่าให้เทวดาก็มีวีซ่า รูปพรหมรูปพรหมก็มีวีซ่า ส่วนนรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉาน อันนั้นไม่ต้องมีวีซ่า จื้อไว้เด้อ ไม่มีวีซ่า โอ้ยขออภัยไม่มีพาสปอร์ตก็ไปได้ เหมือนเรือนจำ ไม่จำเป็นต้อง เห็นบ่ เพราะศาล ผู้พิพากษานั่งบัลลังก์ศาล ตัดสิน เมื่อตัดสินแล้วเจ้าหน้าที่เอาไปเข้าได้เลย เห็นบ่ นรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานก็เป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นสถานที่ภพภูมิที่สัตว์โลกทั้งรูปพรหมอรูปพรหมเทวดา นรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ที่จะทำพาสปอร์ตได้มีที่เดียวคือโลกมนุษย์ เห็นบ่ เพราะฉะนั้นถ้าต้องเฮ็ดไว้ได้พาสปอร์ตนั้น มีแหละบ่ มีแหละบ่ ฮะ กำลังสิเฮ็ดว่าซั่น ว้ายมาสร้างเป็นแท้ <laughs> บ่ได้ผ่านอีก เนาะเอา เข้าใจตัว มนุษยภูมินี้เป็นภพภูมิที่เหมาะที่ควร เด้อ แต่ว่าทุกคนมาสู่โลกมนุษย์นี้ต้องรู้ว่าเราเป็นนักท่องเที่ยว ธรรมดานักท่องเที่ยวเนี่ยบ่ได้อยู่ได้แม่นบ่ แม่นบ่ บ่ได้อยู่อีหลีได้ เหมือนกันกับครูบาอาจารย์มาปฏิบัติธรรมอยู่นี่ ญาติโยมมาปฏิบัติธรรม ทั้ง9 วัน 9 คืน ก็ตาม หรือมาเช้า ต้องกลับแม่นบ่ สิกลับบ่ ไผสิอยู่ต่อในยกเมื่อคืน บ่เมื่อเลยนะ เห็นบ่ จังสิ <laughs> เนาะ เข้าใจตัว เพราะฉะนั้นป่าช้าจึงมีทุกหมู่บ้าน แม่นบ่ แม่นบ่ เดี๋ยวนี้เพื่อสะดวกสร้างเมรุไว้เลย บ่อยากกลับได้เนี่ย จังสินะนี่เพราะฉะนั้นจึงปรารภให้ฟังก่อนเด้อเราเป็นนักท่องเที่ยวจำเป็นต้องทำพาสปอร์ต เราอยากจะไปท่องเที่ยวที่ใด ต้องทำพาสปอร์ตคือบุญนั้น ให้ตรงกับสถานที่ที่เราจะไป